ผมให้ดังกว่านี้หนึ่งสองสามสี่ห้าขอฟังอีกทีหนึ่งสองสามสี่ห้าผมให้ดีกว่าเดิม โอเคครับขอบคุณมากครับที่เชิญครับ
เป็นไงกันบ้างคะสนุกไหมคะ สุดยอดนะคะ คุณชานนท์เรืองศรีก็คือคุณเชฟชานนท์นั่นเองนะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับผมนี่เลยเรามีกิจกรรม cooking show กันนะครับผม
วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำเมนูก่อนเลยนะครับผมวันนี้เราจะทำเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น wrap นะครับ
ขอตัวแทนหัวหน้าทีมมาเลือก Mystery Box นะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันรุ่น Mi Smart Air Fryer สามจุดห้า ลิตรนั่นเองค่ะ
วันนี้มากับเมนูที่มีชื่อว่าอะไรครับ
อ่า wrap อ่า wrap แซลมอน
เย้ โอ้โห สุดยอด
รู้สึกประทับใจเพราะว่าผมอ่ะอยากไปร่วมงานเสี่ยวหมี่เวลาเขาจัดงานทีไรที่กรุงเทพเนี่ยผมอยากไปมาก ขอขอบคุณเสี่ยวหมี่แล้วที่ว่าตอบรับความอธิษฐานผมเนาะมามาจัดงานที่เชียงใหม่นี้ด้วยเงี้ยก็อยากให้มีเรื่อยๆเลยเพราะว่าคนต่างจังหวัดอย่างผมอ่ะได้เดินทางไปกรุงเทพแบบน้อย แล้วก็ได้มาเจอแบบ เอ่อเรียกเป็นเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆทุกคนแบบที่มาร่วมงานนะผมก็ประทับใจจริงๆเลยที่ได้มาเจอขอบคุณมากครับ
เย้